ทำไมหนุ่มๆถึงหัวล้านแค่บริเวณหน้าผากและกลางหัว ส่วนท้ายทอยและหลังหูเนี่ยผมยังหนาอยู่ และควรจะรักษายังไง คลิปนี้ไอรีนจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้หนุ่มๆผมบางหัวล้าน 80-90%เลย เกิดจากกรรมพันธุ์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับฮอร์โมน DHT โดยฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนถูกเอนไซม์ 5 alpha reductase แปลงร่างให้กลายเป็นฮอร์โมน DHT โดยทั้งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและฮอร์โมน DHT เป็นฮอร์โมนเพศชายค่ะ หรือเรียกว่าแอนโดรเจน ซึ่งถ้ามีแค่ฮอร์โมน DHT เฉยๆเนี่ยผมยังไม่ร่วงค่ะ แต่มันต้องเข้าไปจับกับตัวรับแอนโดรเจนก่อน หรือ androgen receptor หลังจากที่มันจับคู่กันแล้วค่ะ มันถึงจะทะลุผ่านเข้าไปยังนิวเคลียสของ dermal papilla cell ที่รากผม แล้วผมก็จะบางลงเรื่อยๆค่ะ จนล้านในที่สุด โดยสาเหตุที่ผมร่วงแค่บริเวณด้านหน้า ส่วนท้ายทอยยังหนาอยู่มีดังนี้ 1. จำนวนตัวรับแอนโดรเจนเยอะแค่บริเวณด้านหน้า ซึ่งบริเวณสีม่วงก็คือเป็นบริเวณที่มีตัวรับแอนโดรเจนเยอะๆ ถึงแม้ว่าทั้งหนังหัวเนี่ยจะมีฮอร์โมน DHT แต่ถ้ายังไม่มีตัวรับแอนโดรเจน
ก็ยังไม่ได้ทำให้หัวล้านนะคะ
จะต้องมีทั้งสองอย่าง 2. เอนไซม์ 5 alpha reductase สร้างฮอร์โมน DHT เยอะกว่าบริเวณด้านหน้าผาก และเมื่อมีฮอร์โมน DHT จากข้อ 2 เยอะๆ บวกเข้ากับตัวรับแอนโดรเจนจากข้อ 1 เยอะๆ เมื่อ 2 อย่างมาจับคู่กัน ก็จะทำให้ผมบริเวณหน้าผากเนี่ยบางลงเรื่อยๆ และล้านในที่สุด แล้วจะรักษายังไง วิธีการก็คือจะต้องขัดขวางไม่ให้ฮอร์โมน DHT จับกับตัวรับแอนโดรเจน ซึ่งในปัจจุบันยาที่ใช้กันตามคลินิกก็คือฟินาสเตอไรด์และดูทาสเตอไรด์โดยยาทั้ง 2 ชนิดเนี่ยจะเข้าไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ 5 alpha reductase ไม่ให้สร้างฮอร์โมน DHT ทำให้ฮอร์โมน DHT เนี่ยลดลง และทำให้จับคู่กับตัวรับแอนโดรเจนน้อยลง ก็เลยส่งผลทำให้ผมบางน้อยลงนั่นเอง แต่เนื่องจากยาทั้ง 2 ชนิดเนี่ยเป็นยากิน ส่งผลทำให้ฮอร์โมน DHT เนี่ยลดลงทั้งร่างกาย ไม่ใช่เฉพาะแค่ที่หนังหัวเท่านั้น ก็เลยทำให้เกิดผลข้างเคียงทั้งร่างกาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หนุ่มๆ ไม่น่าจะชอบสิ่งนี้ แถมใครที่ต้องใช้แรงในการทำงานก็อาจจะไม่เหมาะกับยานี้ เพราะจะส่งผลต่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แนะนำว่าควรใช้สเปรย์ที่ลดฮอร์โมน DHT เฉพาะแค่ที่หนังหัว จะได้ไม่ส่งผลข้างเคียงกับอวัยวะอื่นของร่างกายที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน DHT เอาแบบที่มีผลงานวิจัยยืนยันนะคะว่าช่วยลดฮอร์โมน DHT ได้จริงๆ ซึ่งที่ไอรีนแนะนำก็คือสเปรย์ลดผมร่วงของมช.ตัวนี้เลยค่ะ ที่มีงานวิจัยยืนยันว่ายับยั้งการทำงานของเอนไซม์ 5 alpha reductase เพื่อลดฮอร์โมน DHT เนี่ยได้ดีกว่าฟินาสเตอไรด์และดูทาสเตอไรด์ซะอีกแถมยังกระตุ้นผมงอกใหม่ได้ดีกว่าไมน็อกซิดิลซะอีก เรียกได้ว่าทั้งลดผมร่วงและกระตุ้นผมงอกใหม่ในขวดเดียว ที่สำคัญทำมาจากสารสกัดจากอาหารที่เราทาน ไม่ต้องกังวลผลข้างเคียง ถ้าสนใจให้ไปที่หน้าช่อง แล้วกดที่ไอคอนรูปตะกร้า แล้วกดสั่งซื้อได้เลย
ถ้าอยู่เกาหลีหรือสปป.ลาว ทักหาไอรีนได้เลยค่ะ